สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเฟซบุ๊กและชาวโซเชียลแคมวันนี้มาพบกับเมนูยอดฮิตนะคะ คือยำข้าวปุ้นนะคะแต่วันนี้ใส่ ผลิตภัณฑ์หลายอย่างหน่อยนะคะเอามาดูกันค่ะมีอะไรบ้างนะคะ หมูทอดน้ำปลาค่ะ
หมูทอดน้ำปลาแบลเวอร์
แล้วก็ปลาย่างค่ะ
หมูยอ
หมูยอ มะนาวกระถินนะคะ
มะนาวกระถิน
ผักชีลาว
ผักชีลาว
ผักชีนะคะ ขนมจีนค่ะ น้ำปลา น้ำตาลค่ะ ปกตินะคะ เราก็ใส่เลยนะคะมะนาวก่อนเลย
มีน้ำลายไหลอะ วันนี้น้องอุ๋ย request เองค่ะน้องอุ๋ยอยากกิน
หน่อย พริกป่นแซ่บๆนะอุ๋ยเนาะ
แซ่บๆ
ใส่พริกป่น
คนละเท่าไหร่นะคนละ90 บาท
90 บาทเสร็จปุ๊บน้ำปลา
รักษาไตด้วย กินเสร็จ
เราจะรอ น้ำตาลค่ะ ใครๆก็ชอบค่ะ เราสามารถพลิกแพลงได้ ว่าเราจะใส่อะไรไม่ใส่อะไรนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวเห็นไหมพริกแพง อันนี้บ้านเราจะไม่เราทำกับข้าวเราจะไม่ใส่ผงชูรสอันนี้พูดตรงๆ
เมื่อกี้อะไรฮะ
แป้งหวาน อันนี้ของคู่บ้านคู่เมืองค่ะ รสดี แล้วก็คนเลยค่ะเห็นไหมคะน้ำลายแตกเลย ดับเลยค่ะ
ชิมซิเป็นยังไง
ได้แหละนัวแหละน้ำปลาหน่อย ความเผ็ดได้ไหมอุ๋ย ชิมเลยเพราะมันเป็นคนที่ชอบกินนั่น
ได้แหละ นี่ถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย
ดับเลยค่ะใส่หมูยอค่ะ
แล้ว
แล้ว อุ้ยตาย ยิ่ง
หมูยอยังมีชีวิตอ่ะ
หมูยอมีชีวิต ใส่หมูค่ะ คนค่ะอุ้ยเหมือนแบบนี้เลยอ่ะ ใส่ขนมจีนค่ะ ขอเลยค่ะ พอได้ไหม สายตาที่มันเชื่อเชือนอ่ะลงมาดูตอนคลุกเลยอุ๋ย ได้มาแต่
90 บาทถือว่าไม่แพงนะเนี่ย
ไม่แพงหรอกโอเคขอตัวเวลา
แต่ว่า
ขอเวลาคลุกนิดนึง
ขอบคุณพี่ทอมด้วยค่ะสำหรับที่เลี้ยงมื้อนี้
ไม่ค่ะฮอนค่ะหมอดูทักหมอดูทักมาห้ามเลี้ยงใครปีนี้เขาบอกมันเป็นการดูถูกเขา
หมอดูไม่แม่นว่ะเจ้าไหนเนี่ย
หมอดูแม่น เสร็จแล้วก็ใส่ปลาย่างค่ะ
ไก่ย่าง
นะคะแล้วปุ๊บก็ใส่ผักชีลาวค่ะ
นี่ชอบมากผักชีลาวอ่ะ
ผักชีลาว ผักชีธรรมดาค่ะ ทำมาไปเยอะหน่อย ปุ๊บกระถินค่ะ
อันนี้ก็เลิศนะ
ลายแตกไหมคะ คลุกค่ะ โอเคนะขอตัวคลุกแป๊บนึงคือเสร็จแล้ว ค่ะเสร็จแล้วนะคะจัดใส่ถาดเลยค่ะ
วิ
โรยด้วยนี่เลยค่ะ
กระเทียมเจียว
หอมเจียว เยอะๆ
แซ่บมากเมื่อกี้ลองชิมมาแล้วแซ่บมากค่ะ
โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะยำขนมจีนแบบว่าเลิศเลยวันนี้เนาะ พริกแพงได้นะคะมันหลายสูตรแล้วเราจะใส่เลือกใส่อะไรค่ะบางคนใส่กุ้งได้ใส่หมูยอใส่แหนมใส่อะไรได้หมดค่ะแล้วแต่ความตามความเหมาะสมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปถึงช่วงชิมค่ะบ๊ายบายค่ะ นัวมาก พูดสองคนหมดไหม จับสมจีทำบนบ้านค่ะ นี่แม่ใหญ่บอกขอบาย
กินเข้ากันมาก
ต่อ ใส่สตอไปด้วยค่ะ แบบแบว
นัวมากอ่ะ
แอบนะครับ
เดี๋ยวจะมาออก
อะไร
ออกคำค่าย
จิ๋ว ไปกินตามได้นะ
คนอันนี้ไหมคะ
ขอสตอว่า
ช้อน ที่สะอาดก็เก็บไว้ตรงแบบว่า เก็บไว้ตรงแบบน่าจะแบบ ช้อนจี้ด้วยนะ
เผ็ดอยู่นะอุตตา
แต่อร่อย นี่เป็นคนชอบกินรสจัดอยู่แล้ว
แบ่งมัน3ส่วนนะเนี่ย คนละส่วนกับหวย อีกส่วนก็เอาไปแล้ว
กินกัน3 คนค่ะ
บอกว่า ไปกินได้นะคะเอาสตอกินด้วยกับเนี่ยแก้มเนี่ยอร่อยมาก เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
เชื่อว่ากินกันหมดค่ะ
แต่ต่อแล้ว เรื่องอะไรเลย
อร่อย แต่ว่าต้องทำงานไม่กล้ากินนะเพราะเราต้องไปจูบแขกอะไรเงี้ย
Not serious โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ